Hey you only you ufriend ไม่ว่า you จะอยู่ไหนก็มี you เคียงข้างไม่ว่า you จะเป็นใครต้องมี ufriend ให้วางใจเพื่อนที่รู้ใจ ufriend เคียงข้างอยู่ทุกสถานการณ์มาเลย Only you ปนง่ายได้ well Just you ปนง่ายได้ sure It's you for you ufriend เรื่องตัวจริงของเธอ You friend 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 เรื่องที่รู้ใจเธอ For you เพื่อนคนนี้ เข้าใจเรา iPhone ให้เธอมาเลย ufriend ไม่ว่าไกลมาไกลอุ่นใจให้เธอ ufriend ทั่วใจสาขาใดก็มีให้พบเจอ For you เราคือคนรู้ใจไม่มีวันเดินรออยากได้จะได้เจอ iPhone ที่ใช้ถูกใจใช้เลย มาเลย มาเลย ufriend คือคำตอบที่ต้องการ ufriend อยู่เคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ For you
อ๋อเป็นพนักงานบริษัทค่ะ รู้สึกดีค่ะ ประทับใจ เร็วทันใจดี
ตรวจสอบมาแล้วแล้วก็เช็คมาแล้วเหมาะสมคุ้มค่ากับการผ่อนก็ระยะเวลากับราคาก็คือค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆสำหรับคนที่ไม่มีบัตรค่ะ
เป็นช่างซ่อมบำรุงครับวันนี้มาออก iPhone 13 ให้แม่ครับ
ใช้บริการแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายครับแป๊บเดียว happy ครับ
ให้ยูอยู่ช่วยคุณสิคะ ufriend เพื่อนที่รู้ใจเรื่อง iPhone
คงใช้เรื่อง iPhone ให้เธอมาเลย ufriend.